เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดวิดีโอใหม่ๆของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องจัดอันดับ channel นะครับผม และวันนี้ผมก็มีคอนเทนต์ที่น่าสนใจมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม กับคอนเทนต์ที่มีชื่อว่า เจ็ด อันดับสุนัขที่ดุที่สุดในโลก ถ้าหากว่าคุณกำลังหาสัตว์เลี้ยงสักตัวหนึ่งนะครับเพื่อมาเป็นคู่หูของคุณแน่นอนนะครับว่าสิ่งแรกที่คุณจะคิดถึงก็คือสุนัข ซึ่งไม่น่าใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับผมถ้าหากว่าคุณจะเลือกสุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงประจำตัวของคุณ เพราะด้วยความที่น่ารักและขี้เล่นนะครับผมรวมไปถึงซื่อสัตย์และรักเจ้าของ และยังสามารถใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์เลย และด้วยเหตุผลทั้งหมดที่ผมกล่าวมานี้นะครับผมจึงทำให้หลายๆคนนิยมเลี้ยงสุนัข แต่ว่านอกจากความน่ารักและขี้เล่นนะครับผมต้องบอกว่าสุนัขแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมีนิสัยที่แตกต่างกัน และด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปนะครับผมในปัจจุบันเนี่ยขโมยขโจรก็ค่อนข้างจะเยอะ คนเลยนิยมเลี้ยงสุนัขเอาไว้เพื่อที่จะเฝ้าบ้านนะครับและแน่นอนว่าสุนัขที่จะใช้เฝ้าบ้านก็ต้องเป็นสุนัขที่ค่อนข้างดุพอสมควร ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้จัดอันดับ เจ็ด อันดับสุนัขที่ดุที่สุดในโลกมาฝากทุกท่านแล้วนะครับผมส่วนจะเป็นสุนัขตัวไหนบ้างเราไปดูกันเลยกับอันดับที่เจ็ด อัลเซเชียนอัลเซเชียนนะครับผมถือเป็นสุนัขที่ได้ชื่อว่าดุพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามันมีเขี้ยวเล็บที่แหลมคมแถมแข็งแรงและก็ว่องไวให้ด้วยนะครับผมและยังถือเป็นสุนัขที่เห่าเสียงดังนะครับและตอนขู่ก็ค่อนข้างน่ากลัวด้วยและที่สำคัญนะครับผมเจ้าอัลเซเชียนเนี่ยเป็นสุนัขที่มีความฉลาดและเรียนรู้ได้เร็วมากและถือเป็นสุนัขนะครับที่สามารถสอนให้เชื่อฟังคำสั่งได้และด้วยเหตุนี้นะครับผมเจ้าอัลเซเชียนเลยได้สมญานามว่าเป็นสุนัขตำรวจนั่นเองซึ่งส่วนใหญ่นะครับผมสุนัขพันธุ์อัลเซเชียนจะนิยมใช้กับตำรวจและทหารนะครับในการเก็บกู้หน่วยระเบิดหรือว่าดมหายาบ้าและรวมถึงข่าวคราวในเรื่องเสียหายนะครับอัลเซเชียนก็ไม่ค่อยมีให้เราได้เห็นและด้วยเหตุนี้นะครับหลายๆคนก็เลยรู้จักอัลเซเชียนนะครับที่เป็นสุนัขที่ฉลาดแสนรู้ซื่อสัตย์นะครับผมเอาละครับเรามาดูอันดับที่หกของเราเลยดีกว่านะครับผมกับอันดับที่หกโดเบอร์แมนย้อนไปช่วงสมัยก่อนที่พิทบูลและร็อตไวเลอร์นะครับผมจะเข้ามาในประเทศไทยเจ้าโดเบอร์แมนนะครับผมเคยได้รับความนิยมในช่วงหนึ่งนะครับเรียกว่าฮิตกันเลยทีเดียวซึ่งคนส่วนใหญ่นะครับผมนิยมเลี้ยงไว้เฝ้าบ้านเพราะว่าเจ้าโดเบอร์แมนนะครับผมมีนิสัยที่ดุร้ายพอสมควรซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับผมสุนัขโดเบอร์แมนในยุโรปนะครับจะเลี้ยงไว้เพื่อล่าเนื้อเพราะว่าเป็นสุนัขที่ค่อนข้างมีรูปร่างที่ปราดเปรียวและยังสูงเพรียวอีกต่างหากซึ่งตัวโตเต็มที่นะครับผมจะเหมือนกวางตัวย่อมๆเลยก็ว่าได้และในส่วนของเรื่องความเร็วและความดุร้ายถือว่าไม่เป็นสองรองใครนั่นเองและด้วยเหตุนี้นะครับผมโดเบอร์แมนเลยมาอยู่ในอันดับที่หกของเราแบบสบายๆเลยก็ว่าได้เอาล่ะครับเราไปดูอันดับที่ห้าของเราเลยดีกว่านะครับผมกับอันดับที่ห้าบางแก้วบางแก้วนะครับถือว่าเป็นสุนัขพันธุ์ไทยที่ได้ชื่อว่าเป็นสุนัขที่ดุร้ายที่สุดพันธุ์หนึ่งเลยก็ว่าได้แต่ก็ไม่น่าเชื่อนะครับผมว่าเคยมีข่าวว่าบางแก้วเคยกัดคนตายแต่ก็ไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยนักนะครับว่าบางแก้วจะเข้าทำร้ายมนุษย์แต่ในเรื่องของความดุร้ายนะครับผมบางแก้วเนี่ยถือว่าไม่เป็นสองรองใครก็ว่าได้เจ้าบางแก้วนะครับผมยังถือเป็นสุนัขพันธุ์ไทยที่คนต่างชาตินิยมเลี้ยงกันมากเลยทีเดียวและนิสัยที่น่าสนใจของบางแก้วนะครับคือมันค่อนข้างรักเจ้าของมากและในเรื่องของการเฝ้าบ้านนะครับผมก็สามารถไว้ใจมันได้โดยที่ไม่มีคำถามอะไรเลยและด้วยเหตุนี้นะครับผมบางแก้วเลยมาอยู่อันดับที่ห้าของเราแบบสบายๆเลยนั่นเองนะครับเอาล่ะครับเราไปดูอันดับที่สี่เลยดีกว่ากับอันดับที่สี่ร็อตไวเลอร์ สำหรับเจ้าร็อตไวเลอร์นะครับผมถือว่าเป็นสุนัขที่จองพื้นที่หน้าหนึ่งได้ตลอดเวลา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของร็อตไวเลอร์ที่เข้าทำร้ายคนนะครับ เพราะว่าเจ้าสุนัขสายพันธุ์นี้นะครับผมถือว่าเป็นสุนัขที่มีนิสัยดุ แถมยังมีนิสัยชอบกัดแหลกอีกด้วย ซึ่งด้วยนิสัยของมันนะครับผมล่าสุดถึงกับมีการสร้างหนังสือเกี่ยวกับร็อตไวเลอร์ขึ้นมานะครับ โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับความร้ายกาจของสุนัขพันธุ์นี้นะครับและวิธีควบคุมดูแล ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมถ้าหากว่าใครต้องการที่จะเลี้ยงเจ้าร็อตไวเลอร์เป็นคู่หูคู่ใจ ก็ควรที่จะต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะครับผมเพราะว่าไม่เช่นนั้นนะครับร็อตไวเลอร์ของคุณอาจจะเข้าไปทำร้ายคนอื่นก็เป็นได้ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของการเฝ้าบ้านนะครับผมรับรองได้เลยว่าขโมยเข้าได้แต่ออกไม่ได้แน่นอน และด้วยเหตุผลนี้นะครับผมเจ้าร็อตไวเลอร์เลยมาอยู่ในอันดับที่ สี่ ของเราแบบสบายๆเลยก็ว่าได้ เอาละครับเราไปต่อกันที่อันดับที่ สาม กันเลยดีกว่านะครับผมกับอันดับที่ สามฟิล่าบราซิเลียโลถือเป็นสุนัขล่าเนื้อที่มาจากต่างประเทศนะครับ ซึ่งหลายๆคนในไทยก็มักจะนำมาเลี้ยงเฝ้าบ้าน ถือเป็นสุนัขพันธุ์ดุที่สุดในโลกพันธุ์หนึ่งเลยก็ว่าได้ ซึ่งต้องบอกว่าสายพันธุ์ดั้งเดิมของสุนัขพันธุ์นี้นะครับผมถือเป็นพันธุ์พื้นเมืองของประเทศบราซิล ที่คนส่วนใหญ่นะครับผมนิยมเลี้ยงในไร่ขนาดใหญ่ และวัตถุประสงค์ในการเลี้ยงของเขานะครับก็เพื่อขับไล่เสือหรือหมี จึงไม่แปลกใจเลยนะครับผมที่สุนัขพันธุ์นี้จะค่อนข้างที่จะดุร้าย ซึ่งถ้าหากว่าใครได้เลี้ยงสุนัขพันธุ์นี้อยู่นะครับผมยังไงก็ต้องปิดบ้านให้มิดชิดนะครับ เพราะว่าถ้ามันเห็นอะไรที่เป็นสิ่งแปลกปลอมเคลื่อนไหวนะครับผมสุนัขพันธุ์นี้พร้อมที่จะกระโจนเข้าไปหาทันที และด้วยความดุขนาดนี้นะครับผมจึงทำให้มันมาอยู่ในอันดับที่ สาม ของเราแบบสบายๆเลยก็ว่าได้ เอาละครับเราไปต่อกันที่อันดับที่ สอง กันเลยดีกว่านะครับผมกับอันดับที่สองทิเบตันมาสทิฟทิเบตันมาสทิฟนะครับผมถือเป็นสุนัขสายพันธุ์โบราณ ซึ่งสุนัขพันธุ์นี้นะครับผมมีชื่อเรียกในภาษาท้องถิ่นว่าดูคีซึ่งก็แปลว่าสุนัขที่ต้องถูกผูกไว้ ใช่ครับตามชื่อเลยก็คือการที่ต้องผูกมันไว้นั่นเอง ว่าเจ้าสุนัขพันธุ์นี้นะครับผมมีอุปนิสัยที่หวงถิ่นฐานค่อนข้างมาก และยังดุร้ายเป็นที่สุด ซึ่งในกรณีที่พามันออกไปข้างนอกนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ต้องผูกมันเอาไว้ตลอด ซึ่งเหตุผลในการผูกก็เพื่อความปลอดภัยของบุคคลรอบตัวนั่นเอง เพราะว่าพวกมันนะครับผมถือเป็นหนึ่งในสายพันธุ์สุนัขที่ดุร้ายที่สุดในโลก โดยคนส่วนใหญ่ที่เลี้ยงสุนัขพันธุ์นี้อยู่นะครับผมมักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันดุร้ายแต่ว่าก็ค่อนข้างกล้าหาญแถมยังแข็งแกร่งจนสามารถต่อสู้กับหมีและเสือได้ และด้วยเหตุผลที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับผมจึงทำให้เจ้าสุนัขสายพันธุ์นี้มาอยู่ในอันดับที่สองของเรานั่นเอง เอาละครับเราไปดูอันดับที่หนึ่งของเราเลยดีกว่านะครับผมกับอันดับที่หนึ่งอเมริกันพิทบูลเทอเรียสำหรับเจ้าอเมริกันพิทบูลเทอเรียนะครับผมถือเป็นสุนัขพันธุ์ที่ดุที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ ถึงขนาดที่ประเทศอังกฤษนะครับผมมีการแบนไม่ให้เลี้ยงกันเลยทีเดียว เนื่องจากเจ้าสุนัขพันธุ์นี้นะครับผมมีข่าวจนเป็นคดีความอยู่บ่อยๆ ซึ่งต้องบอกว่าในอดีตนะครับผมคนส่วนใหญ่มักจะเลี้ยงสุนัขพันธุ์นี้ไว้ในการต่อสู้ แต่ข้อดีของมันก็มีเหมือนกันนะครับไม่ใช่มีแต่ข้อเสีย นอกจากความดุร้ายของเจ้าสุนัขสายพันธุ์นี้นะครับผมมันยังมีความซื่อสัตย์รักเจ้าของยิ่งชีพเลยก็ว่าได้ แต่ถ้าหากว่าคุณไม่ใช่เจ้าของมันแล้วล่ะก็จงระวังสุนัขพันธุ์นี้ไว้ให้ดีนะครับผมเพราะว่าสุนัขพันธุ์นี้เคยมีข่าวกัดคนตายมาแล้วมากมายเลยทีเดียว และด้วยเหตุผลที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับผมจึงไม่แปลกใจเลยที่อเมริกันพิทบูลเทอเรียจะมาอยู่ในอันดับที่หนึ่งของเรา และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ เจ็ด อันดับสุนัขพันธุ์ที่ดุที่สุดในโลก ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมการเลี้ยงสุนัขก็ขึ้นอยู่กับอุปนิสัยของเจ้าของด้วยนะครับผมถ้าหากว่าเราดูแลใส่ใจเขานะครับเขาก็ไม่สามารถออกไปกัดคนอื่นได้ และถ้าหากว่าคุณเลี้ยงสุนัขสายพันธุ์เหล่านี้อยู่นะครับผมและบ้านคุณมีเด็กเล็กควรจะต้องใส่ใจเป็นพิเศษเลยทีเดียว และก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับผมถ้าหากว่าคุณดูคลิปวิดีโอนี้แล้วรู้สึกถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ